สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล แฟรงกี้ชัดเจน อยู่กับบาร์เซโลนาต่อซีซั่นหน้า แฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์ของบาร์เซโลนายืนยันชัดเจนว่าจะอยู่ค้าแข้งกับสโมสรต่อไปในฤดูกาลหน้า สตาร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ตกเป็นข่าวเรื่องย้ายทีมอย่างหนักกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ซึ่งปีศาจแดงเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อหวังดึงตัวให้เข้ามาร่วมทีม แต่สุดท้ายตัวนักเตะแสดงความชัดเจนว่าไม่ต้องการย้ายออกจากถิ่นคัมป์นู ข่าวเรื่องราวการย้ายทีมกลับมาอีกครั้งหลังจบฤดูกาล 2023 จบลง แต่เดยองก็ยืนยันชัดเจนว่าจะอยู่กับเจ้าบุญทุ่มต่อไปในซีซั่นหน้า นั่นมันเป็นเรื่องชัดเจนสำหรับผมเช่นเดียวกับเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว สิ่งที่ต่างๆเกิดขึ้นวุ่นวายกับผมอยู่พักหนึ่ง เดยองตอบหลังถูกถามว่าจะอยู่กับสโมสรต่อไปซัมเมอร์นี้หรือไม่ ผมรู้อยู่เสมอว่าผมต้องการอยู่ที่บาร์เซโลนา นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงไม่เครียดอะไรเลยมากนักในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว นอกจากนี้ผมเพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่ไปในปี 2020 ดังนั้นผมจึงรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ควบคุมและสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง เขาก็เหมือนว่าเขาบอกว่าเขาคุมสถานการณ์ได้นะครับ ตอนอะไรประมาณนั้น นั่นเป็นเหตุผลที่ผมไม่กังวลเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมรู้สึกดีที่บาร์เซโลนาและคิดว่าจะเล่นอยู่ที่นี่ต่อไปในฤดูกาลหน้า นี่ก็เป็นคำกล่าวอ้างจากแฟรงกี้เดยองนะครับ มาต่อกันที่จอร์จเมนเดสซูเปอร์เอเย่นปรารถนาที่จะเสนอรูเบนเนเวสให้กับอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลในซัมเมอร์นี้ เนเวสในวัย 26 ปีต้องการที่จะย้ายออกจากวูฟแฮมตันในซัมเมอร์นี้ด้วยความทะเยอทะยานที่จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า เชื่อกันว่าวูฟเองก็มีความคิดที่จะปล่อยดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสออกไปเช่นกัน เนื่องด้วยสัญญาปัจจุบันของเขาจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี 2024 นั่นเอง บาร์เซโลนาถูกมองว่าเป็นจุดหมายปลายทางของเนเวส ทว่าแผนของเมนเดสที่จะสลับขั้วระหว่างเนเวสและอันซูฟาติ ลูกค้าอีกรายของเขาต้องพบกับอุปสรรค แม้ว่าชาบีเฮร์นานเดสนายใหญ่ของบาร์เซโลนาจะไม่ได้ขัดขวางการย้ายทีมของฟาติ แต่ดาวรุ่งวัย 20 ปีดันไม่มีความสนใจที่จะย้ายออกจากสเปนไปเล่นให้กับสโมสรมิดทิลแลนด์ บาร์ซ่าเองก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์การเงินที่สามารถจ่าย 25 ล้านปอนด์เพื่อนำเนเวสมายังถิ่นคัมป์นูโดยไม่มีตัวเลือกในการแลกเปลี่ยนผู้เล่น ความตึงเครียดระหว่างฟาติและเมนเดสอยู่ในจุดที่ย่ำแย่ ขณะที่เนเวสก็รู้สึกผิดหวังเช่นกันที่อนาคตของเขาไม่ได้ใกล้ที่จะคลี่คลายเลยซันสปอร์ตรายงานว่าเมนเดสใช้ความสนใจที่อ่อนแอลงของบาร์ซ่า เพื่อเพิ่มความสนใจของอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลที่เคยมีข่าวกับเนเวสก่อนหน้านี้ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ 2 ทีมนี้จากพรีเมียร์ลีกเคยพิจารณาที่จะคว้าตัวเนเวส แต่หลังจากนั้นก็ย้ายไปยังเป้าหมายอื่น ขณะเดียวกันซันสปอร์ตก็ยังระบุอีกว่าเนเวสไม่ได้สนใจที่จะไปเล่นโกยเงินในซาอุดิอาระเบีย โดยยังคงต้องการพิสูจน์ตัวเองในยุโรปอยู่ นี่ก็เป็นเรื่องราวของเนเวสนะครับ รูเบนเนเวส จากวูฟแฮมตัน แต่ก่อนฮอตนะ มีหลายทีมตกเป็นข่าวอยากได้มากเลย แต่ตอนนี้ไม่มีใครเอาเลย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันด้วยเหตุประการใด ปืนพร้อมปล่อยเปเป้ถาวรซัมเมอร์นี้ นิโคล่าเปเป้เตรียมต้องออกจากอาร์เซนอลอย่างถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ ไม่ว่าจะเป็นการหาทีมใหม่หรือยกเลิกสัญญา เปเป้ยังคงเป็นผู้เล่นค่าตัวแพงสถิติสโมสรปัจจุบัน หลังจากพวกเขาทุ่มเงิน 72 ล้านปอนด์คว้าปีกรายนี้มาเมื่อปี 2019 แต่ดูเหมือนว่าเขากำลังจะออกจากถิ่นอเมเรตสเตเดียมอย่างถาวร ทีมของมิเกลอาร์เตต้าจบอันดับ 2 ในพรีเมียร์ลีกตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ เปเป้ใช้เวลาตลอดฤดูกาล 2022-2023 กับนีซแบบยืมตัวแต่ถึงแม้ช่วงเวลาในฝรั่งเศสของเขาจะสิ้นสุดลง แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในทีม ดาวเตะวัย 28 ปีเหลือสัญญาเพียงปีเดียว และมีแนวโน้มที่ต้องการย้ายออกจากทีมด้วยค่าตัวที่น้อยกว่าที่ปืนใหญ่จ่ายไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วมาก หลังจากผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากในลอนดอน เปเป้ได้รับการคาดหวังว่าจะเป็นคำตอบสำหรับเกมรุกที่ย่ำแย่ของอาร์เซนอลยุคอูไนเอเมรี่แต่ก็ล้มเหลวในการแสดงศักยภาพให้ได้เหมือนกับริวทีมเก่าของเขา เห็นได้ชัดว่าเดอะกันเนอร์ต้องการขายเขาออกไปด่วน และพิจารณายกเลิกสัญญาหากไม่มีผู้ซื้อ เปเป้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีรายได้สูงของอาร์เซนอลโดยรับค่าเหนื่อยที่ 140,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แม้ว่าจะลงเล่นให้สโมสรครั้งล่าสุดในเกมชนะเอเวอร์ตัน 5-1 เมื่อเดือนพฤษภาคม 2022 นู่นเลย ทีมที่จะมารับช่วงต่อน่าจะหาได้ยากเพราะค่าเหนื่อยของเปเป้ โดยนิดก็กล่าวว่าพวกเขาไม่สนใจที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับปีกรายนี้ หลังจากทำ 8 ประตูจาก 28 เกมกับสโมสรนิสนะครับในฝรั่งเศสเมื่อฤดูกาลที่แล้ว นิสก็ไม่เซ็นต่อนะครับ ส่งเปเป้กลับคืนมาให้อาร์เซนอลนี่ก็เป็นข่าวของนิโคล่าเปเป้นะครับ ปีกเกือบจะเก่งนั่นเอง มาต่อกันที่สโมสรโรม่าคุยเปเอสเชหวังคว้าแวรัตติ โรม่ากำลังเจรจากับเปแอสเชเพื่อยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดกับแวรัตติกองกลางทีมชาติอิตาลีมาร่วมทีม ดาวเตะวัย 30 ปีเพิ่งจะต่อสัญญาฉบับใหม่ไปจนถึงมิถุนา 2026 แต่สถานการณ์ของเขาที่สโมสรดูจะไม่ได้สดใสเหมือนเดิมแล้ว แม้กระทั่งแฟนๆ ก็ไม่ได้สนับสนุนอนาคตของเขาแล้ว ฟุตแมร์คาโต้รายงานว่าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาแวรัตติจะถูกเสนอให้แมนซิตี้เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงคว้าตัวแบร์นาร์โด ซิลวา ล่าสุดเรดิโอได้เปิดเผยว่าโรม่ากำลังเจรจากับเปแอสเชเพื่อยืมตัวแวรัตติพร้อมออปชั่นซื้อขาดเมื่อจบฤดูกาล มันจะเป็นการประเดิมสนามในเซเรียอาครั้งแรกของดาวเตะทีมชาติอิตาลี เนื่องจากเขาเคยเล่นแค่ในเซเรียบีให้กับเปคาร่าเท่านั้น ก่อนที่จะถูกเปแอสเชซื้อไปใน 12 ล้านยูโรในปี 2012 แวร์รัตติลงเล่นให้ยักษ์ใหญ่ลีกเอิงไปแล้ว 416 นัด ทำไป 11 ประตูและ 61 แอสซิสต์ ยังอยู่กับสโมสรโรม่านะครับ เปแอสเชเสนอเรนาโตให้โรม่ายืม ปารีสแซงต์แชร์กแมงพร้อมปล่อยเรนาโด ซานเชส กองกลางทีมชาติโปรตุเกสให้โรม่ายืมใช้งานหนึ่งฤดูกาล เรนาโต ซานเชสย้ายจากลิลมาร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงในซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้ และลงตัวจริงในลีกเพียงแค่ 6 นัดเท่านั้นในฤดูกาลล่าสุด มีรายงานว่าเปแอสเชได้ติดต่อไปถึงโรม่าเพื่อสอบถามความสนใจอยากยืมเรนาโต ซานเชสหรือไม่ เปแอสเชกับโรม่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และฤดูกาลที่แล้วก็มีการส่งจอร์จินโญ่ ไวนาดุมกองกลางชาวดัตช์ไปเล่นให้เซเรียอาด้วยสัญญายืมตัว ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสได้รับความสนใจจากเฟเนบาเช่และกาตาซาราย 2 ทีมดังในลีกตุรกี แม้เจ้าตัวไม่สนใจและอยากพิจารณาทางเลือกอื่นๆอีกมากกว่านี้ นี่ก็เป็นข่าวของเปแอสเชกับโรม่านะครับ